เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมช่อง PhanuX ครับ วันนี้จะมาเล่นเกม ROV กัน ผมจะมาเล่นในตัวละครของ Paine นะครับวันนี้ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องด้วยนะครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
เรามาเลือกตัวละครกันก่อนเลยครับ เลนที่เราจะเล่นจะเป็นเลนฟาร์มนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก หรือว่าคนที่ติดตามมาตลอดก็ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกของ ROV ของชาวตีป้อมด้วยนะครับผม สามารถคอมเมนต์ติชมพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การพูดการเล่นหรือว่าคำแนะนำต่างๆสามารถแนะนำมาได้เลย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เกมนี้ผมมาเล่นกับคู่หูของผมนะครับ เป็น carry
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ตอนนี้ทีมฝั่งเราที่หยิบมาจะเป็น carry ก็คือแวนนะครับ เรามาดูทีมฝั่งตรงข้ามดีกว่าครับว่าตัวละครแรกที่จะหยิบมาเป็นตัวละครอะไร
ตามคุณเลือกแล้ว
ตัวละครแรกของฝ่ายตรงข้ามที่หยิบมาก็คือ mage จะเป็นนาตาย่านะครับ แล้วก็จะมี carry เป็นฮายาเตะสองตัว ของฝั่งตรงข้าม แล้วก็ทีมเราตอนนี้มี support ที่หยิบมาจะเป็นแก๊กนะครับ และทีมเราดูเหมือนจะหยิบซานิสมาหรือเปล่าอ่า
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
นั่นไงหยิบซานิสมาจริงด้วยนะครับ
ถึงตามคุณเลือก
offlane ของเราจะเป็นซานิสนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นไอรินะครับ ฝั่งตรงข้ามไอริน่าจะเป็นส่วนของ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
offlane นะครับ แล้วก็ทีมของเรา mage จะเป็นของคิกซี่ที่หยิบตัวละครมานะครับ ฝั่งตรงข้าม support จะเป็นอลิสนะครับ แล้วก็ฟาร์มทีมเราจะเป็น Paine ที่ผมหยิบมานะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามจะเป็นเซนสเตตนะครับ ทีมทั้งสองฝั่งก็จะมีประมาณนี้นะครับ
เหลืออีกสิบวินาที
ถ้าผมเรียกชื่อตัวละครผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันที่เกมได้เลยครับผม
ยินดีต้อนรับสู่
เอาละเริ่มเกมมาเกมนี้นะครับ
อาร์โอวี
เดี๋ยวผมจะ เริ่มไปฟาร์มก่อนเลย ในตัวละครของ Paine ในตัวละครนี้ผมรู้สึกว่า damage ค่อนข้างแรงนะครับแรงตั้งแต่ต้นเกม
กำลังไป
กลางเกมแล้วก็ไปถึง late game เลย ช่วงแรกๆผมก็จะรีบฟาร์มแล้วก็จะไป ช่วยเพื่อน kill นะครับ ถ้าเป็นไปได้ เดี๋ยวเรามาเริ่มฟาร์ม buff ฟ้าก่อนเลยที่กองแรกนะครับ skill แรกที่ผมจะอัพมาจะเป็น skill ที่หนึ่งนะครับ skill แรกนี้ก็คือจะเป็นการปล่อยวิญญาณออกไปนะครับ โดยทิ้งร่างจริงไว้ที่ตรงจุดที่เรากดนะครับ แล้วก็ปล่อยร่างแยกออกไปข้างหน้าได้นะครับ พอเราหมด passive แล้วก็จะทำให้เราตีเร็วขึ้นด้วยนะครับ ส่วนใน skill ใน skill ที่สองจะเป็นการใบ้ศัตรูนะครับ พร้อมกับเพิ่ม damage skill สองจะคล้ายๆกับ skill แรกหลังจากเราหมด passive ไปแล้วนะครับ ส่วนใน skill ของ ulti skill สุดท้ายนะครับ จะเป็นการ พุ่งไปหาศัตรูในบริเวณที่เรากำหนดไว้นะครับ แต่ว่า skill นี้ ulti จะเป็นสามารถขัดได้ด้วยการ stun นะครับ เราอาจจะโดนขัดได้เวลาที่ Paine ใช้ ulti เวลาถอยตัวแล้วโดนขัดได้นะครับ ตอนนี้ก็เราฟาร์มจนจะใกล้เสร็จแล้วนะครับ เหลืออีกคลิปตัวเดียว เดี๋ยวเสร็จคลิป กองนี้ผมก็จะไปเข้าฟาร์ม เอ้ย ผมก็จะไปเข้าดักพุ่มรอฆ่ากับเพื่อนนะครับ จังหวะนี้ผมเอา ulti เลยครับผมนี่นะ มาดิ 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 แตกไปหนึ่งเรียบร้อย อ้าวเหลือ carry คนเดียวสวยเลยทีนี้กลับบ้านหรือเปล่า ไม่กลับด้วยอย่างนี้ อีกที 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 เหมือนเพื่อนเราจะโดนนะครับ มีตาตยาเข้ามาด้วย เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนดีกว่า เฮ้ยเหมือนนาตยาจะมาเอาเขามาเอาเราเลย จังหวะนี้ เอ้ย ตาย ตาย ตายเฮีย เฮียตายจริงๆ ไม่ใช่มันนะเราเนี่ยตาย <laughs> ไม่เป็นไรครับ เกม เป็นแค่เกมอย่าไปคิดมาก ยังไงเราก็ตายกันได้ อย่าไปซีเรียสนะครับ มาเราเกิดมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเราไปฟาร์มก่อนนะครับ ตัวละคร ของเรา ที่เลือกเลนมาจะเป็นเลนฟาร์ม ก็พยายามพาฟาร์มให้บ่อยๆฟาร์มให้เยอะๆนะครับ จะได้มีเงิน จะได้มีตังไปแบกเพื่อน ตอนผมหัดเล่นฟาร์มแรกๆนี่ผมบอกเลยว่าบันเทิงนะครับ ช่วงแรกนี่คือแบบ มึงจะฟาร์มทั้งเกมเลยเหรอไอ้เหี้ยมึงไปช่วยล่างบ้างดิมึงขึ้นมากลางบ้างดิมึงขึ้นมาบนบ้างดิไอ้เหี้ยมึงจะฟาร์มจนจบเกมเลยเหรอแต่ว่า อย่าไปท้อครับ
ป้อมเลน
หน้าด้านต่อไปสู้ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเก่งเอง
Oh my God!
อ้าวจังหวะนี้นาทีของเราครับผมอ้าวแตกไปหนึ่งอ่ะมีเพื่อนมาช่วยจะเอาวะล่ะจะเอาวะล่ะจะเอาวะล่ะอ่ะแตกไปอีกตัวเฮ้ยเหมือนเลนกลางจะไม่มีคนอยู่เดี๋ยวผมต้องเข้าไปเติมครับเพราะว่าตัวเราเข้าไปเติมเลนค่อนข้างเร็วอ่ะเห็นฟาร์มทีมตรงข้ามจัดเลยเอ้ยเฮีย <laughs> เหมือนจะสู้เอ้ยเพื่อนเรามาจัดเลยครับตีดิมาดิมาดิเฮียขอโทษในคำไม่สุภาพด้วยนะครับ <laughs> พอเราคิวเสร็จเติมเลนเสร็จก็พยายามนะครับนอกจากฟาร์มแล้วก็เอามังกรบ้างเอา Dark Slayer บ้างนะครับเพื่อไม่ให้เพื่อนในทีมด่านะครับแล้วก็พยายามฟาร์มบ่อยๆเหมือนเดิมครับพอหมดหน้าที่ฆ่าเราก็ต้องหาอะไรทำเรื่อยๆเพื่อหาเงินมาเจือจุนกับทีมของเรา <laughs> เดี๋ยวผมเอา buff ฟ้าไอ้ buff แดงกองนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปช่วยล่างเลยนะครับเหมือนล่างจะมีประเด็นหน่อยเดี๋ยวผมสั่งโจมตีเลยนะครับเอาเลยเพื่อนแก๊กดึงมาดึงมาเพื่อนจังหวะนี้ต้องดึงมาแล้ว
ไม่พร้อม
ทีมนั้นมีสองตัวมาแล้วแก๊กเพื่อนจังหวะนี้ดึงมา
Please, please, I don't have any time for any gossip now. Eh? Yes.
ว้าสวยจัดเลย
ศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูก
โอ้โหจังหวะนี้สวยจัดโอ้โหดูดก็สวยสวยเพื่อนสวยพี่สวยเฮียไม่เป็นไรแก้เขินก่อนเพื่อนเออยังฆ่าได้อยู่จังหวะนี้ยังฆ่าได้อยู่ก็ถือว่าไม่เป็นไรถือว่ามองไม่เห็นแล้วกันเพื่อน <laughs> มาจังหวะนี้ดึงพลาดอีกแล้วเพื่อนเอาใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นไม่รีบไม่รีบ
ข้าจะไม่มีวันกลับไปที่
มาเราจะเอาให้ได้เหรอตัวเนี้ยเหรอตัวดีเอาให้ได้อ่ะเฮ้ยเหมือนเฮ้ยป้อมแตกซัดเลยปัง <laughs> เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ไปป่วนป่าทีมฝั่งตรงข้ามสักหน่อยนะครับพยายามฟาร์มหาตังค์หายาเตะเกิดมาแล้วเดี๋ยวเราเอา buff แดงก่อนเอ้ย buff ฟ้าก่อนขอโทษทีครับเดี๋ยวเราเอา buff ฟ้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปเติมที่เลนกลางแล้วก็ขึ้นไปจบบนอีกทีนะครับเวลาว่างก็พยายามหาเงินเรื่อยๆหาเงินเรื่อยๆฟาร์มหาตังค์นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเคลียร์ creep ข้างบนก่อนนะครับเหมือนข้างบนจะไม่มีคนอยู่นะครับอ่ะมาจ้าเอกับฟาร์มฝั่งตรงข้ามด้วยมาลองของสักหน่อยนะมามาดีไปไหนล่ะมานี่มา เรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งนะครับ ตอนนี้มาอัปเดตสกอร์ทีมของเราหน่อยนะครับ ตอนนี้ทีมเราฆ่าไปสิบสามฝ่ายตรงข้ามฆ่าไปห้า
ป้อมเลนมังกรของเรา
นะครับ ของเราในตอนนี้ที่ kill ไป kill ไปห้าแล้ว ตายไปหนึ่งแล้วก็ช่วยไปช่วยไปสองนะครับ ในจังหวะนี้ดูเหมือนบนจะมีประเด็นนะครับ เดี๋ยวเราสั่งโจมตีเลย
ใจเย็นๆ
มาเพื่อน
เราชนะได้นะ
มา มาแล้วรวมจัดเลยเชี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไอรีมัน หนีเร็ว นะครับ เดี๋ยวเรารอจังหวะหาจังหวะฆ่าหน่อย อ่ะเข้าเลยจังหวะนี้ ไปสวยๆปังปัง อ่าเหลือแกกับเราอ่ะมาดิมาดิไอ้เหี้ยเหมือนจะมาสู้ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยเพื่อนต้องมาช่วยแล้วแหละอ้าว ในจังหวะเมื่อกี้นี่ผมคิดว่าผมจะไม่รอดซะแล้ว <laughs> นึกว่าจะตาย ทิ้งเฉยๆ โอ้โหนาตาย่าอยากเอาอยู่นะแต่ว่าดูเลือดเราก่อนเพื่อนใจเย็น เฮ้ยเหมือน ถอยก่อนดีกว่าถอยก่อนดีกว่าไม่น่าไหว เลือดเราเหลือแค่นิดเดียว อ้าวนาตาย่าทำไมมันห้าวจังเลยวะ อยากลองของเหรอหรือว่ายังไง ขอฟาร์มหน่อยไอ้เหี้ย <laughs> ขอฟาร์มหน่อยก็ไม่ได้ ไปฟาร์มบ้านก็ได้ โหทีมแม่งเอาจัดเลยอะไอ้ จะเอากูให้ได้เลย มาดิ จังหวะนี้เพื่อนเราเข้าแล้วเราก็ต้องตามนะครับเดี๋ยวเราเอาตีเข้าไปเลย ปัง เรียบร้อยปังเรียบร้อย <laughs> แตกไปสองตัวนะครับอินาตายานี่แม่งน่ารำคาญจริงวะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตสกอร์กันหน่อยนะครับตอนนี้เราฆ่าไปเก้าตายไปหนึ่งช่วยไปสองนะครับ บนเหมือนจะดันป้อมกันเพลินเลยนะสองตัวข้างบนนะแต่เราต้องไปไปสกัดกั้นทีมฝั่งตรงข้ามสักหน่อยจังหวะนี้ อยู่ไหนเอ่ย มา เข้ามาเข้ามาป้อมเอาสวยสิจังหวะนี้ สวัสดีครับนี่สวัสดีครับ เรียบร้อยแตกไปสองขอบคุณครับเออขอบคุณครับเอ้ยขอบคุณครับ <laughs> เรียบร้อยก็เดี๋ยวเราเอา เฮ้ยเหมือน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 นะ เฮ้ยเหมือนมันจะเอาว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูดูเชิงก่อนนะครับเอาเอามาดิ มาดิ มาดิ แตกไปอีกหนึ่ง เอ้าไอ้เหี้ย <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ มาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งขออีกหนึ่งขออีกหนึ่งได้ปะไอ้เชี่ย ไม่ได้ไม่ได้ถอยก่อน ในจากก่อนเมื่อกี้นี้ผมอันตีเข้าไปกะว่าจะแบบฆ่ามันอ้าวฮายาเตะไม่กลับไปเติมเลือดหรอ ขอโทษทีนะเพื่อนพอดีเราแรงไปอ้าวมามา มา <laughs> เมื่อกี้นี้จริงๆน่าสงสารฮายาเตะอยู่นะเพราะว่า เป็นผมนี่กลับไปเติมเลือดก่อนค่อยๆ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 ขออภัยด้วยครับพอดี <laughs> ลิ้นพัน ผมจะพูดว่าเมื่อกี้ถ้าเป็นผมก็น่าจะกลับไปเติมเลือดก่อนแล้วค่อยกลับมาไฟทีมอีกทีนึงนะครับ จังหวะนี้ทีมเราเข้าแล้วนะครับทีมตรงข้ามมีสามแต่ว่าอืมปล่อยให้เพื่อนเล่นดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาช่วยอีกทีนึง เพราะว่า ทีมเรายังไม่ค่อยได้ค่าเท่าไหร่เลยต้องปล่อยให้เพื่อนเล่นบ้างนะครับ ตอนนี้สกอร์นะครับของเราฆ่าไปสิบสี่ ตายไปหนึ่งช่วยไปสาม สกอร์ทีมโดยรวมก็คือทีมเรานะครับฆ่าไปยี่สิบห้า ทีมตรงข้ามฆ่าไปเก้านะครับ เกมนี้ น่าจะ ใกล้จบแล้วนะครับเพราะว่าทีมตรงข้ามน่าจะสู้ไม่ไหวเดี๋ยวเรา ดักพุ่มรอ ฆ่าทีมฝั่งตรงข้ามดีกว่านะครับรอดูว่าจะ นี่ไงโชคร้ายเข้ามาแล้ว <laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำเลยมีคนลงเข้ามาในพุ่มของเราแล้วนะครับเดี๋ยวเราฆ่าตัวนี้ด้วย อย่า triple kill triple kill ขออีกตัวหนึ่งได้ไหมเพื่อนจะหนีไปไหน นายจะหนีเราไปไหน เฮ้ยอยู่แถวนี้แหละมันต้องอยู่แถวนี้ แม่ง เสียดายอ่ะอยากฆ่ามันจัง อย่าให้เจอนะ บอกเลยว่าอย่าให้เจอนะ หายไปไหนของมึงวะ <laughs> เออช่างมันเถอะ หาไม่เจอแล้วเดี๋ยวผมไปดักพุ่มเหมือนเดิมนะครับรอฆ่าเหมือนเดิม รอดูว่าจะมีไก่หลงเดินมาอีกหรือเปล่า อ้าวมาแล้วอลิสอลิสน้อยของเรา ไปไหนจ๊ะไปพุ่มจัดเลยจ้าเอ๋ เฮ้ย เอ้ย <laughs> เอาบอกแล้วว่าอย่าให้เจอ โอ้เหมือนมีตาทิพย์เลยบอกแล้วว่าอย่าให้เจอ <laughs> ตายคู่เลยอลิสเพื่อนอลิสมาช่วยเพื่อนแน่นอนเลยเมื่อกี้น่าจะมารับเพื่อนแล้วก็น่าจะไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงนี้อ้าวจ้าเอ <laughs> ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามก็คือ ตายหมดทีมเลยนะครับเดี๋ยวเราเอาป้อม แล้วก็เดี๋ยว จบเกมกันเลยนะครับเพราะว่า น่าจะไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราเคลียร์คลิปดันป้อมแตกสามทางแล้วก็เดี๋ยวจบเลย เอาว่าเอาว่าเพื่อนเอาว่า เอาจัดเลย <laughs> ทีมเราตายไปหนึ่งเอาฆ่าไปแล้ว
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
โอเคจบเกมไปที่เรียบร้อย Victory เอาละ ก็จบเกมกันไปแล้วนะครับเกมนี้เป็นฝ่ายเราที่เป็นฝ่ายชนะนะครับ ในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งกดกระดิ่งให้กับช่อง PhanuX ด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆคอยติดตามคอยพูดคุยหรือว่าแนะนำคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับมีอะไรที่อยากแนะนำรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าอยากพูดคุยสอบถามก็คอมเมนต์ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ